บุคลากร กศน.อำเภอเมืองลำพูน สำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน นายสมชายฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน นางนิภาช่วยงาน ครูชำนาญการพิเศษ ว่าที่ร้อยตรีเทิดทองชัย ครูชำนาญการ ว่าที่ร้อยตรีณัฐวุฒิ ไชยชมภู ครูผู้ช่วย นางสาวชนัทธรสาธรรม บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นายอัครชัยวุฒิเสน ครูอาสาสมัครกศน.นางศศิธรแก้วมารัตน์ ครูอาสาสมัครกศน.นางสาวนฤดีอุปกิจ ครูอาสาสมัครกศน.นางณัฐปณีราชา ครูกศน.ตำบลบ้านแป้น นายณัฐกันต์ เป็งธรรม ครูกศน.ตำบลเวียงยอง นางสาวกชยาวิชยปริยา ครูกศน.ตำบลมะเขือแจ้ นางสาวอรนุชธารศักดิ์ ครูกศน.ตำบลเหมืองจี้ นางสิรินันท์วงปัน ครูกศน.ตำบลหนองหนาม นายภูวดลชัยวงศ์ ครูกศน.ตำบลอุโมงค์ นางสาวศศิธรเลือดชัยพฤกษ์ ครูกศน.ตำบลริมปิง นางพรวิภาหานจริง ครูกศน.ตำบลป่าสัก นางอรพันธ์สิทธิใหญ่ ครูกศน.ตำบลในเมือง นางสาวอัมพรวงคำมูล ครูกศน.ตำบลต้นธง นางสาวจิตรฤทัยประทุมมาเกษร ครูกศน.ตำบลศรีบัวบาน นายธินกรตังแกละ ครูกศน.ตำบลหนองช้างคืน นางสาวพจนีคำเบี้ย ครูกศน.ตำบลประตูป่า นางสาวจุฑาทิพย์วิจิตร ครูกศน.ตำบลบ้านกลาง นางสาวทวันพรศรีมันตะ ครูกศน.ตำบลเหมืองง่า ว่าที่ร้อยตรีวิทวัฒน์คำลือ ครูสรช.ตำบลในเมือง นางสาวชัญญามนเสืออิน ครูสรช.ตำบลบ้านกลาง นางสาวชมัยพรมีบุญ ครูสรช.ตำบลมะเขือแจ้ นางสาวสวนีแก้วติ๊บบรรณารักษ์ นางสาววัลลีวงศร เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล